สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคนจ้า มื้อนี้ก็ได้พาเด็กๆพาสาวๆมาเล่นสวนน้ำสุรินทร์สุขเด้อจ้าเด้อ มากับสาวอันแปงพามา กับลูกๆเรานำ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสวนน้ำสุรินทร์สุข อยู่บ้านนาธาตุหลักสหก มีสถานที่อันหม่องเที่ยวให้เล็กๆเด็กน้อยได้มาเล่นน้ำเล่นหยังหั้นล่ะพี่น้อง ตอนนี้นางใหญ่สบายดีสาวน้อมสบายดี คือได้มาพากเอาเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นเปิดเสียงดังแฮงขนาดเลย นี่ก็ น้องนัดกับนางลุงเพิ่นก็กำลัง ลงไปลอย แล้วก็นางใหญ่ตามด้วยนางใหญ่นำนำก้น ก็ลอยเล่นกัน อย่างม่วนอย่างมีความสุขเลยแหละ เด็กๆมีความสุขกันขนาดแหละมื้อนี้นะ สถานที่กว้างขวางหลายพี่น้อง มีให้เด็กน้อยเล่นหลวงหลายหลากหลายอย่างเลยแหละ แล้วก็สิมีอิหยังมีทะเลเทียมมีสลิง นี่ก็เป็นสวนอันอัน เป็นหนองน้ำของของผู้ใหญ่เล่นตัวนี้ ตัวนี้บ่บ่ตัวอัน ลงอยู่นี่สิเลิกแน่ สิพากันขึ้นไป เล่นหม้องมันตื้นแล้วบัดนี้ กับน้องนัด น้องลุงกับน้องนัดก็เล่นกันอย่างม่วนอย่างมีความสุขเลยแหละสองเอ้ยน้องพุ่น เล่นกันกับน้องว่าซั่นแหละน้องนัดก็ได้ น้องนัดก็ย้อนไปเป็นเด็กน้อยส่ำน้องลุงอีกพี่น้อง <laughs> ที่จริงน่ะเป็นสาวเลยได้นั้น พากันเล่นไปหาเล่นหม้องมันตื้น สถานที่นี่ก็คัก แต่ว่าส่วนนั้นโตอ้นเองหั้นยังบ่ได้ลงเล่นจักเทื่อมีแต่อันนั้นเด็กน้อยเป็นตาแพงพี่น้อง ยังบ่ได้ลงเล่นน้ำจักเทื่อ สาวแปงกับอัน ไข่มุกกำลังย่างมา นางน้อย เสียงก็ สิดังแหน่เสียง เด็กเล็กเด็กน้อยหลายพี่น้อง เด็กน้อยก็ยังเล่นจนค่ำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มากะช่วงประมาณ สี่โมงเขาเปิดกะ จักโมงบ่ ฮอดห้าโมงเขาปิดห้าโมงแลงปิด เวลาปิดฮอดห้าโมง เปิดก็น่าจะราวๆแปดโมงนี่แหละพี่น้องแปดเก้าโมงเช้า เมืองสาวน้อมกับน้องนัด กำลังสิพากันไปหาเล่น หมากตะลูดพู้นแหละตูดลงพู้นแหละ มีหมากตะลูดแล้วก็มีซิงซ่านำได้ของเด็กน้อยเล่น คนหลายขนาดมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ไปวันเสาร์วันเสาร์ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยคนหลายค่าปี้เข้านี่สามสิบพันต่อคนหนึ่งเด้อ รวมทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ ผู้เด็กน้อยก็ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณคนละหนึ่งร้อยบาท ทุกคนบ่ว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ราคาเดียวเบิด แต่ค่าจอดรถวันเสาร์อาทิตย์จะจอดฟรี ผู้ใหญ่ก็ร้อยบาทเด็กน้อยก็ร้อยบาท เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์สถานที่ตรงนี้เป็น หม่องเพิ่นเฮ็ดทะเลเทียมเด้อพี่น้อง ทะเลเทียมฝั่งนี้นะ หม่องพอดีแบบเด็กน้อยเขาเป็นเล่นผู้ใหญ่เล่นได้ งามสถานที่งามพี่น้องตามในภาพเลยเด้อจ้าเด้อ นี่ถ่ายเป็นแบบบางส่วนเท่านั้นเด้อ อ้นยังบ่ได้ถ่ายอัน แบบย่างขึ้นไปเบิ่งทางเทิงทางเทิงเด้อพี่น้องถ่ายแต่บริเวณทางล่างแบบหม่องน้ำหม่องอิหยังหม่องผู้คนเขาเล่นกัน ยังบ่ได้ขึ้นไปเล่น แบบย่างขึ้นไปทางเทิงพุ่นแล้วก็มี เขาสิมี โหนสลิงแล้วก็ ถ่ายภาพทางเทิงอีกนะมันสิงามกว่ากันแต่ว่าอ้นน่ะย้านความสูงก็เลยบ่ได้ขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ นี่ก็เบิ่งเด็กๆไปก่อนพี่น้องคนหลาย ทางเสาร์อาทิตย์แล้วสิมีคนหลาย มองเที่ยวอยู่บ้านนาธาตุ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อจ้า แอบอันแอวมาแต่เช้าพุ่นแหละเด็กๆก็ได้ ตอนนี้ก็ยังพากันเล่นอยู่พี่น้อง เล่นกันม่วนสนุก กันว่าสั่นเลยแหละเด็กๆก็ได้
เป็นอันนั้นเด้อเป็น ปลาปลาสลาม ปลาสลามเท่ากับคน
เสาร์อาทิตย์เลยเด็กน้อยก็สิมาโฮมโตกันอยู่นี่ พุ่นแหละสาวน้อมก็ได้อยู่กับน้องลุง จุ่มกันอยู่พุ่นแหละทั้งน้องนัดแล้วก็ นางไข่มุกแล้วก็ นางน้อย เพิ่นเอิ้นทะเลเทียมในนี่นะ มีอาหารการกินสั่งได้ แบบเป็นผู้ปกครองก็นั่งท่าอยู่นำโต๊ะสั่งอาหารอาหารมี ครบสุดจ้ามีบ้านพักรีสอร์ทให้ แล้วก็มีคาราโอเกะ
มันบ่ได้นะ
ในสถานที่ตรงนี้เด้อจ้าเด้อ ครบวงจรว่างั้นเถาะไปอยู่แถวอยู่ในอันสุรินทร์สุขนี่สวนน้ำสุรินทร์สุข
เออครบเบิด
ครบวงจรเนาะ
แพง
คนหนึ่งต่อสามสิบพันเด้อหนึ่งร้อยบาทเด็กน้อยผู้ใหญ่ราคาเดียวกันเบิด
หนึ่งปีสามปีลงมาบ่ได้เก็บเงิน
สามปีสามปีลงมาแหละบ่ได้เสียเงินสามปีขึ้น สี่ปีอย่างนั้นพ่นับแต่สี่ปีขึ้นไปนี่ ร้อยบาทเบิดพี่น้องเอ้ย คนน้องลุงก็เล่นน้ำ อย่างม่วนแบบมีความสุขเลยแหละเพิ่นก็ได้แอวแม่มาขนาดเลย อยากไปเล่นน้ำอยากไปเล่นน้ำก็เลยว่า เอาเอาพาลูกมาเล่นแน่ เสาแปงเพิ่นก็ มีรถเสาแปงพาลูกเรามาก็เลยได้มานำกันเลยจ้ะ สถานที่ก็งามกว้างขวางพี่น้อง ถ้าพี่น้องข้ามมาทาง มุกดาหารก็มาเที่ยวได้เด้อจ้าอยู่บ่ใกล้บ่ไกลระหว่างเฮือนน้องนัดกับมาตรงนี้ มีครบวงจรเด้อจ้าเด้ออาหารการกินบะที่พักที่เช่าจะรวมอยู่ในนี่เบิด อาหารเครื่องดื่มหรือว่าเป็นคาราโอคาราโอเกะพุ่นสาวแปงเพิ่นก็ยืน ท่าเบิ่งลูก <laughs> ผู้ปกครองเบิ่ง ของไผของมันนั่นแหละพี่น้อง สบายดี ไปแล้วไปแล้วไปลงหม่องใหม่แล้ว เมื่อยเล่นแล้วเพิ่นเพิ่นก็พากันเปลี่ยนหม่องเล่นเปลี่ยนหม่องหันหม่องนี่ พู้นแหละทางเทิงก็สิเป็นสะพานเด้อพี่น้องเด้อสะพานย่าง ย่างไต่ไปเป็นสลิงแล้วก็เพิ่นสตะจัดสถานที่ก็ได้งามขนาดพี่น้อง คันห่ม เบิ่งนางนางนางน้อยนางใหญ่กับอัน น้องนัดสิไปตะลูด หมองซีบัวบัวนั่นแหละพี่น้อง ส่วนเด็กๆน้อยๆก็เล่นน้ำอยู่หมองหมองตื้นๆ เสียงกระเจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่ คนก็มองเขาเล่นเห็นบ่พี่น้องตามในภาพเลยเด้อจ้าเด้อ เสียงเพลงนี่ดังขนาดเลยก็เลยขอลบเสียงเพลงออกแล้วก็มาพากเอาจ้า ถ้าเบิ่งสาวน้อมเพิ่นสิลงน้ำพี่น้อง ถ้าเบิ่งสาวน้อมเพิ่นสิโตนน้ำ ลงมาสองคนก่อนบ่ มาแล้วนางใหญ่ลงแล้วก่อน <laughs> นางใหญ่ลงสาวน้อมวันนี้ สาวน้อมพาแซบเบิ่งพี่น้อง สาวน้อมพาแซบ กับน้องนัดแล้วก็นางน้อย อ้าวนางน้อยบ่กล้าลง น้องนัดวันนี้ ลงแล้วคน มันกับบ่ได้สูงพอพอลึกนะพี่น้องพอดีเด็กน้อยเล่นม่วน หาโมงปุ๊บแล้วเพิ่นก็สิปิดน้ำปิดเพลงปิดหยัง ก็สิเล่นแบบธรรมดา ทยอยพากันเมื่อ
เออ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  เออ วันนี้พี่
ทางนี้ก็มองมองเล่นอีกทางหนึ่งอีกเด้อจ้า
ที่คอยจอด น้ำจนข้าง
สถานที่กว้างหลายจักเด็กน้อยก็จักสิไปเล่นตัวใดแหน่ทั้งเทิงผู้จะเป็นหมวด รูปภาพสามมิติเด้อจ้า คนหลายขนาดมือนี้นะ นี่ก็เป็นหม่องที่เด็กๆจะเล่นมักตะลูดลงมาพี่น้อง น้องลุงกับผู้ใดอยู่สวนพุ่น ไข่มุก นี่ก็จะเป็นหม่องสถานที่อันผู้ปกครองนั่งเบิ่งลูกเต้า เล่นน้ำ สาวแปงนะ <laughs> เบิ่งไข่มุกเล่นน้ำอยู่ นี่น้องลุงเล่นอยู่ผู้เดียวบัดนี้เอื้อยเพิ่นไปเล่นหมองกันตะลูดหมองใหญ่ได้อค่ะน้องนัด นะคะน้องไข่มุก เพิ่นสิขึ้นตะลูดลงแล้วได้น้องลุงนั่นขึ้นนั้นสูงบ่ได้ดอกเพิ่นย่าน นี่ได้ซ้ำนี่แหละ <laughs> น้องลุงนะ อันนั้นก็อ้วนจำม่ำขนาดเสือสีเหลืองนะก็ได้ ไปแล้วพี่น้องไป ไปเบิ่งหมองหูปอันสามมิติให้เด็กๆไปถ่ายรูปกัน นะเอาขนมมาให้แม่ถืออีก ยังเล่นอยู่จนปากแหล่ปากดำยังบ่ได้ถอยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถอยเลย ได้ได้เห็นบ่พี่น้องกระเจ้าโหนสลิงกะสิบังต้นไม้ก็บ่ค่อยเห็น สถานที่กว้างขวางขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ถึกใจเด็กๆเลยแหละมีสถานที่แบบนี้พี่น้อง สาวนอมพาแซบกับ น้องนัดนางใหญ่นางน้อยก็ สิยังเล่นอยู่มองมุม ของผู้ใหญ่พู้นแหละตรงนี้พาเด็กน้อยมาทางนี้ก่อนเด้อจ้า โอ้สาวแปงกันย่างแบบรวดเร็วขนาด <laughs> ย่างแบบรวดเร็วนำเด็กๆเด็กๆผัดแลนเนี่ยเด้อจ้ะแม่ผัดย่างเอา <laughs> คึกคืนคือว่าม่วนขนาดได้สองพระองค์เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังจะแจงทางนั้นพี่น้อง จะแจงเด็กๆที่ถ่ายรูปด้วยจ้ะ เป็นภาพสามมิติอยู่นี่พี่น้อง เป็นเพิ่นถ่ายรูปอันนี้นะ <laughs> คือขนาดเบิ่งเนี่ยคุณทางนั้นยกขาเอาเอาล่มกะคักว่ะ เอามามุมนี้อีกพี่น้อง อันนี้มองนี่มอง มาง่อยกบบัดนี้พี่น้องง่อยกบใหญ่
แม่อู้ตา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 อู้ตาตาตาแม่อู้ตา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 
ง่อยกบใหญ่ แล้วก็มาไต่ครัวอีกพี่น้อง พากันม่วนขนาดเด็กๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยความสุขของเด็กน้อย คือในการมาเล่นน้ำ คือขนาดได้ขวาดเขาแต้มก็ได้คือคือ ทำไมเขาจับอันกล้องมันเนี่ยเนาะคือดีเนาะ ช้ากว่า คือขนาดบุได้เพิ่นอันพากันดึงแขนกันทางนั้นง่อยหัวทางนี้ง่อยปีก <laughs> ไปแล้วทางนั้นพี่น้อง นี่เพิ่นได้ท่าท่าเบิ่งท่าทางสวนน้ำสุรินทร์สุข สถานที่กว้างขวางพี่น้องแล้วก็มีธงไหหินนำ มีไหหินแบบ ไหหินจำแรงที่เขา ตรงนี้ก็เป็นภาพสามมิติอีก เป็นครัวกำลังสีแตก ส่วน ไหไหหินนี่ไหแบบเขาเห็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อเขาเห็ด เขาสร้างขึ้นมา มันพากันไปขึ้นรถอีกพี่น้อง นี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์จ้า บ๊ายบายเด็กๆม่วนๆขนาด